ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนในการเพิ่มยอดไลค์นะครับหรือยอดถูกใจนะครับในแพลตฟอร์มของ Facebook นะครับสำหรับคนที่โพสต์นะครับและมียอดไลค์น้อยเนี่ยก็สามารถเพิ่มยอดไลค์นะครับตามผมก็ได้เลยนะครับ สวัสดิการนะครับก็ง่ายๆกันเลย ก็ให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้กันก่อนนะครับสวัสดิการเข้ามานะครับก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ข้างคลิปนี้กันได้เลย ผมการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับพอเข้ามากันแล้วนะครับก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปเลยนะครับก็จะเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์เคมขีดโซเชียลกันแล้วนะครับก็จะเป็นเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นเว็บไซต์ที่เราจะทำการเพิ่มยอดไลค์กันนั่นเองนะครับ ครับตอนนี้เขาจะเราลงชื่อเข้าใช้นะครับคนที่มีรหัสสมาชิกกันอยู่แล้ว ก็สามารถกดลงชื่อเข้าใช้กันไปได้เลย ส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้ไปสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับก็เข้าที่สมัครใช้งานได้บนขวามือตรงนี้เลยนะครับ วิธีการสมัครใช้งานครับก็ง่ายๆกันเลยครับก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปอีเมลนะครับสองคนนี้ก็ใส่ข้อมูลกันไปให้เรียบร้อยสร้างรหัสผ่านขึ้นมานะครับจากนั้นก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง และก็อย่าลืมนะครับติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมตัวทุกครั้งด้วยนะครับแล้วกดสมัครใช้งานกันไปได้เลย ส่วนคนที่จะสมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานด้วย Google สีแดงๆตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ผลการสมัครที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ชื่อผู้ใช้ และก็รหัสผ่านในการลงชื่อเข้าใช้งานนะครับด้านหน้าตรงนี้กันไปเลยนะครับส่วนคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ไป ก็กดสีแดงตรงนี้เพื่อสมัครใช้งานด้วยเพื่อลงชื่อเข้าใช้งานด้วย Google ไปเลยนะครับกดลงชื่อเข้าใช้ไปเลยนะครับ กดลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับหรือเข้ามาสู่เว็บไซต์ KP Social กันแล้วตอนนี้เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้กันเลยนะครับ ก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok Twitter นะครับ Twitch แล้วก็อื่นๆมากมายให้กับเราได้เลือกใช้กันนะครับ ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลย ตรงนี้ผมจะใช้เนี่ยแพลตฟอร์มของFacebook นะครับ ก็เลือกไปที่ Facebook ตัวนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับจะมีหมวดหมู่ตัวนี้ให้เราเลือกใช้หลายหมวดหมู่กันเลยนะครับ ก็เลื่อนดูกันได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมจะได้ใช้นะครับหมวดหมู่เพิ่มไลค์โพสตัวนี้เลยนะครับ ก็เลือกไปเลยนะ จากนั้นจะมีบริการตัวนี้ให้เราเลือกใช้หลายบริการกันเลยนะครับ ก็เลือกใช้กันได้เลยนะครับ ก็จะมีหลายราคาให้เราเลือกใช้กันนะครับ ตัวนี้ใช้บริการอันแรกเลยนะครับ ก็เลือกไปเลยนะ ถูกใจโพสต์ตรงนี้นะครับก็เลือกไปเลย จากนั้นจะมีคำอธิบายตรงนี้ให้กับเราได้อ่านกันนะครับ จะมีคำอธิบายนะครับ หรือเมสำคัญบอกเราตัวนี้ก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจได้เลย ต่อมาในการวางลิงก์ครับ ก็ไปเอาลิงก์ของโพสต์มาเลยนะครับ ก็ไป copy ลิงก์โพสต์มานะครับCopy มาเลยนะครับ จากนั้นก็ลิงก์มาใส่ลงไปในช่องนี้นะแล้วก็ใส่จำนวนนะครับ หรือปริมาณการเพิ่มเข้าไปกันได้เลยการสัก100นะครับ ก็ใส่100เข้าไปนะครับ จากนั้นเว็บไซต์ในการคำนวณค่าใช้จ่ายให้กับเราแล้วนะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลยนะครับ กดสั่งซื้อไปที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ เห็นมันมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ แบบนี้เลยว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้มานะครับ ก็จะรอกันสักครู่นะครับผมเว็บไซต์ใช้เวลาดำเนินการกันนิดนึงนะครับ ที่ระหว่างที่รอเนี่ยเว็บไซต์บริการให้กับเราอยู่นะครับ ผมจะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์กันต่อเลยนะครับ สำหรับเมนูต่อมาครับจะเป็นเมนูปลอดการซื้อจะขึ้นมาให้กับเราได้เห็นกันเลยนะว่าสั่งซื้อบริการไหนไปนะครับจะมีออเดอร์ ID บริการที่สั่งซื้อ และจะมีลิงก์ที่เราใส่เข้าไปด้วยก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบกันได้นะครับว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ส่วนตรงนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกอยู่ว่ากำลังดำเนินการอยู่นะครับ ต่อมาจะเป็นเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลยนะครับ ก็จะมีช่องทางนะครับสแกน QR Code นะครับTrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตนะครับ แล้วก็อังเปา Wallet ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับ ก็จะมีวิธีการนะครับ หรือขั้นตอนการดำเนินการอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถทำตามไปได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูนะครับแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามานะครับ แนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้ได้ง่ายกันเลย ก็แค่ Copy ลิงก์นี้ไปแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับของคุณผู้ชมนะครับได้ใช้งานเว็บไซต์นี้ครับได้ง่ายๆกันเลยนะครับ ก็จะมีอัตราค่าแนะนำหรืออัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5% เลยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเป็นการสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยเลยนะครับ ต่อมาครับจะไปดูติดต่อแอดมินนะครับถ้ามีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงนะครับ ก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินกันได้เลยนะครับ ก็จะมีหมวดหมู่ตรงนี้ให้เราเลือกติดต่อแอดมินกันนะครับ ก็จะมีหมวดหมู่ตรงนี้แจ้งปัญหาไปเลยใส่เลขออเดอร์ลงไปในพิมพ์ข้อความบอกแอดมินกันไปได้เลยนะครับส่วนใครที่มีรูปภาพนะครับหรือไฟล์ค้างก็สามารถกดตัวนี้ส่งเป็นรูปภาพไปให้กับแอดมินนะครับได้ทราบปัญหาและชัดเจนขึ้นนั่นเองนะครับ หรือว่าจะติดต่อทางไลน์ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปนะครับแอดไลน์ตัวนี้เพื่อติดต่อแอดมินกันได้เลยนะครับเอาละครับเพื่อการไม่เสียเวลานะครับ เราเปิดขึ้นมาดูกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ยอดไลค์หรือยอดถูกใจของเราเพิ่มมาหรือยังนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 74 นะครับก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้ไปดูว่าเว็บไซต์ดำเนินการให้เราเสร็จสิ้นกันหรือยังนะครับ ก็เพิ่มมาเป็น 96 กันแล้วนะครับ ก็จะเดิมอยู่ 74เองนะตัวนี้ก็เพิ่มมาเป็น 96 กันแล้วก็จะเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆให้กับเราจนครบกันเลยนะครับ ก็ตามเวลาที่เราเลือกไว้กันนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะรอสักครู่นะครับ ตัวนี้ผมจะรอเหมือนกันนะครับ เพิ่มการไม่เสียเวลานะครับเพียงแต่ขึ้นมาทีตอนที่ยอดไลค์เพิ่มขึ้นมากับเราจนครบเป็นที่เรียบร้อยกันเลยดีกว่านะครับ กลับจากเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัวนี้ยอดไลค์ของเราทำการเพิ่มมาให้เราที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็เพิ่มมาเป็น 174 ให้กับเราจนครบกันแล้วนะครับก็จะเหลืออยู่ที่ 74 นะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 96ปกี้แล้วจะเพิ่มมาเป็น 174 กันแล้วก็สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ต้องการที่จะใช้เว็บไซต์นี้ครับต้องการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ ผลการวางลิงก์ใต้คลิปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้งานกันได้นะครับส่วนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันเลยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนก็สวัสดีครับ